ของคนที่แบบว่าโอ้โห นะคะโชคดี โอกาสดีมาถึงนะคะความสุขความรักการงานการเงินมาพรั่งพร้อมมากๆบ่งบอกถึงคนที่นะคะจะได้โชคลาภนะคะวาสนาเงินที่มันลอยมาจากฟากฟ้านะเงินอะไรจะลอยมาจากฟากฟ้านะคะเงินจากการที่แบบว่าเสี่ยงโชคอย่างนี้ก็ได้นะคะเงินที่คุณรอคอยเงินที่คุณปรารถนานะคะได้มาอย่างฟุกแล้วก็ทำให้คุณมีความสุขมากๆเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ทำให้คุณมีความสุขมากๆมีความสมหวังการงานดีการเงินดีที่แม่หมอบอกการขอพรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะมันมาถึงละ ลงมือทำอะไรนะคะคุณจะถูก support จากเบื้องบนนะจะถูก protect จากด้านบนด้วยนะคะเออความสำเร็จมันถูกหย่อนลงมานะความโชคดีมันถูกหย่อนลงมาเดือนนี้ทำอะไรค่อนข้างโชคดีฟ้าเปิดวาสนาเปิดบุญเปิดทางเปิดมากๆเออว่าวาสนาเปิดไม่พอทางเปิดมากๆนะคะการงานการลงทุนเป็นผลทำให้การเงินมีความมั่นคงไพ่หนึ่งถ้วยชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับน้ำก็ได้นะคะงานที่เกี่ยวกับอาหารการกินเกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับทำกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์แบบนี้ก็ได้นะคะทำงานเกี่ยวกับ ของสวยๆงามๆของประดับอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะการโรงแรมได้นะคะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือคุณนะอาจจะนำถ้วยแบบนี้ไปไว้นะหน้าบ้านคุณได้นะหน้าร้านค้าของคุณหน้าบ้านของคุณหน้ารีสอร์ทหน้าเออคุณทำกิจการอะไรอยู่อ่ะคุณเอานะคะกระถางแบบนี้ไปไว้หน้าบ้านคุณได้นะมันสร้างความร่มเย็นมันสร้างโชคดีสร้างโอกาส เดือนนี้เป็นเดือนของโอกาสโชคลาภวาสนามาถึง คุณต้องรับและคว้ามันให้ได้อะ สร้างพลังงานบุญและอยู่ในพลังงานจิตที่ดีนะ คนที่จะได้รับนะคะพลังงานเนี้ยพลังงานหนึ่งถ้วยเนี้ยคือคนที่จิตใจแบบว่าพลังงานของความสุขของคุณมันส่งออกอะพลังงานพลังงานบวกเยอะๆหน่อยคิดในสิ่งที่ดีอะไรที่มันไม่ดีนะคะที่มันค้างคาในจิตในใจที่ผ่านมาให้มันจบสิ้นซะ บางคนมีความเครียดแค้นมีความโกรธแค้นกับสิ่งเดิมๆ คนที่เคยหักหลังคนที่เคยทำร้ายทำให้คุณรู้สึกแบบนะคะ ไม่เป็นตัวเองอะ แม่หมอเคยบอกเสมอเนาะถ้าคนที่เขาเข้ามานะคะ ทำร้ายคุณเมื่ออดีตที่ผ่านมาถ้าคุณให้อภัยเขาได้เท่ากับคุณนะคะ มีพลังงานบุญที่สูงอะมันเป็นการปลดปล่อยตัวคุณเองนะการให้อภัยนะคะมันไม่ใช่เป็นการปลดปล่อยเขาหรอกเขาก็ต้องรับกรรมที่ทำคุณนั่นแหละแต่คุณจะได้นะคะ สบายใจอะได้พลังงานบวกเข้ามานะคะเมื่อไม่เครียดแค้นไม่มีจิตอาฆาตใครอะ บางคนถูกกระทำมาเยอะมากๆอ่าที่ผ่านมาถูกใส่ร้ายป้ายสี ทุกอย่างมันจะกระจ่างเลยนะถ้าคนที่ถูกพลังงานของคนที่ถูกใส่ร้าย ถูกเอารัดเอาเปรียบถูกคดโกงนะคะบางคน ถูกในเรื่องเอ่อการดำเนินคดีต่างๆอืมนะคะมันจะหลุดพ้น แบบใสสะอาดเลยนะ พลังงานของคนที่จะได้เคลียร์ตัวเอง ความแสงสว่างมาถึงอ่ะถ้ามีใครใส่ร้ายคุณในเรื่องเนี้ยว่าคุณเป็นคนอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะคะเหมือนความจริงในเรื่องของคุณมันจะเปิดเผยพลังงานของคุณจะมีคนรักคุณมากขึ้น